ครับกับสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้ครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกเจ้าของ YouTube ช่อง อาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์ก็ กำลังจะให้แนวทางนอยเรานะมาดูบรรยากาศก่อนครับ FC ทางช่อง YouTube นี่คือบรรยากาศนะที่บ้านอาจารย์น๊อตตี้วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับเนี่ยหมอกกำลังลงนะครับก็นี่บรรยากาศบ่อน้ำของปู่นะเป็นไงเอาเก้าอี้มานั่งคิดหวยมานั่งโง่ๆอยู่เนี่ยกับปู่เนี่ย คืออากาศดีนะที่นั่งเล่นอาจารย์ดูหมอกดูบ่อข้างหลังดูมองไม่เห็นบ้านเลยเห็นไหม หมอกฟุ้งครับช่วงนี้ ความกดอากาศต่ำนะครับความกดอากาศต่ำแล้วก็เนี่ยมีน้ำตกนะเดี๋ยวอาจารย์จะเอาเปลมานอนนี่เลยอีกสักครู่เนี่ยนอนนี่เลยเพราะช่วงนี้ป่วยนะครับหน้าบ้านก็จะเป็นทุ่งนานะเป็นทุ่งนา ป่วยเดี๋ยวก็จะมานอนโง่ๆอยู่เนี่ยเผื่อ จะดีขึ้นนะครับขอบคุณ FC ที่ส่งความห่วงใยมานะครับมาเดี๋ยววันนี้อาจารย์ทำลาวก่อนทำลาวสดๆเลย โอ้ย นะแล้วก็เดี๋ยวเอานอยก่อนเนาะก่อนทำลาวเอานอยก่อนนอยวันนี้เด่นเดี๋ยวนะหาก่อน นอยวันนี้เด่น เด่น4ฟัน4รูด4วิ่ง4ครับ43 42 23 45 48 40ฟังอีกครั้งครับ43 42 23 45 48แล้วก็40ครับแป๊บหนึ่งนะครับ43 42 23 45 48 40 3ตัวมี432 424 438ฟังอีกครั้ง432 424 438เม็ดเดียว4334เดี๋ยวอาจารย์ทำลาวพัฒนาสดๆเลยนะครับ งวดก่อนมันออก2572เนี่ยอาจารย์ทำแป๊บหนึ่งทำสดๆเลย2572เราเข้าตัวตัด25นะ แล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มอาจารย์สอนไว้แล้ว วันนี้ก็เด่น9นะเรา92เน้นๆเลยนะครับทุกคน92เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อน97 72 94 95 91นะ เด่น9ครับมี92โอ้โหหมอกเยอะมาก97 72 94 95 91ฟังอีกครั้ง92 97 72 94 95แล้วก็91นะครับ 3ตัวมี927 924 929ฟังอีกครั้ง927 924 929เม็ดเดียว9229 92กับ62ตัวเดียวกันแล้วก็กัน95ไว้ด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณทุกคนบรรยากาศวันนี้คือเนี่ยอาจารย์จะเอาเปมานอนนี่แหละดูหมอก คนในบ้านนะมองไม่เห็นเลยเนี่ยหมอกดูหมอก ขอบคุณทุกคนครับไปแล้ววันนี้สวัสดีครับ